สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวรถใหม่ล่าสุดเทคนิคการดูแลรักษาและข่าวสารในวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Camry Hybrid ปี 2025 รถซีดานไฮบริดที่หลายคนรอคอยด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย ระบบขับเคลื่อนใหม่ล่าสุด และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน Toyota Camry Hybrid รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่กันชนหน้าทรงสปอร์ตและกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เน้นความหรูหรา ตัวรถยังคงความเป็นซีดานขนาดกลางที่กว้างขวางทั้งภายนอกและภายใน สำหรับขุมพลังจะเป็นระบบ Hybrid Generation ที่ 5 ของ Toyota ประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร 4 สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ 225 แรงม้าในรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า และ 232 แรงม้าในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ ระบบส่งกำลังเป็นแบบ EVCT หรือเกียร์ไฟฟ้าปรับอัตราทดต่อเนื่องที่ตอบสนองได้ลื่นไหล ช่วยให้การออกตัวและเร่งแซงเป็นไปอย่างเงียบและมั่นใจ ในเรื่องสมรรถนะอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ประมาณ 7 วินาทีในรุ่น AWD ซึ่งถือว่าดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นเดิม ระบบช่วงล่างพัฒนาใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่ก็ยังคงความกระชับในการเข้าโค้ง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูง ในด้านประหยัดน้ำมัน Camry Hybrid ใหม่ทำตัวเลขได้สูงสุดประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถซีดานขนาดกลางที่ประหยัดที่สุดในตลาดตอนนี้ ภายในห้องโดยสารถูกยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เรียบง่ายและเน้นความโปร่งโล่ง วัสดุตกแต่งมีทั้งหนังสังเคราะห์แอร์ละลายไม้สีเข้มเพิ่มความพรีเมียม รุ่นท็อปจะมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิตอลเต็มรูปแบบเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ เบาะหลังมีที่วางแขนและช่อง USB ทั้งแบบ A และ C สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ระบบเครื่องเสียง JBL พร้อมลำโพง 9 จุดให้เสียงที่คมชัดทุกย่านความถี่ อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ติดตั้งมาให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตานอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับผู้เดินถนนทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบไฟสูงอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้จอดรถง่ายขึ้น แม้แต่ในที่แคบๆ ถ้าพูดถึงประสบการณ์การขับขี่ Camry Hybrid ปี 2025 จะให้ความรู้สึกเงียบและผ่อนคลายเมื่อวิ่งในเมือง แต่ก็ยังมีกำลังสำรองเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล เสียงลมและเสียงยางรบกวนน้อยกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ช่วงล่างมีการซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ในขณะเดียวกันก็ให้ฟีลลิ่งความมั่นคงที่หลายคนชื่นชอบ เบาะนั่งทั้งตอนหน้าและหลังรองรับสรีระได้ดี แม้จะนั่งนานๆก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า สำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็มีพื้นที่วางขากว้างและหลังคาสูงโปร่ง ราคาจำหน่ายในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1.65 ล้านบาทในรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึง 1.9 ล้านบาทในรุ่น Top XSE AWD ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และการตกแต่ง ในมุมมองของหลายคน Camry Hybrid ยังคงเป็นรถที่คุ้มค่าเพราะให้ทั้งความประหยัด ความสะดวกสบายเทคโนโลยี ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ความหรูหราที่โตโยต้าพยายามรักษาไว้อย่างต่อเนื่อง แม้คู่แข่งสำคัญอย่าง Honda Accord Hybrid จะเข้มข้นขึ้นแต่ Camry ก็ยังครองใจคนที่มองหาความเชื่อถือได้และค่าบำรุงรักษาต่ำ สำหรับใครที่สนใจรถไฮบริดขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและเดินทางไกล Toyota Camry Hybrid 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากเพื่อนๆชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์และเทคนิคการดูแลรักษารถ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ